สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับสำหรับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับกับคลิปวันนี้ครับคลิปวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยครับซึ่งวันนี้เป็นคลิปของวันที่ 29 นะครับแต่ผมอัดวันที่ 28 นะประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ผลเพิ่งออกไปได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะที่ผ่านมาเรามาดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้รอช้าซึ่ง ผมเสียงน้ำเสียงดีอย่างนี้นี่บอกได้เลยก็เห็นในกลุ่มมาว่ามีคนเฮมีคน รับทรัพย์กันอีกแล้วนะครับก็ขอบคุณแล้วก็ยินดีครับยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เราเป็นสะพานบุญให้กับคนที่เขาโชคดีนะครับมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติครับโอเคเราไปเลยดีกว่าครับเลขเน่าครับ9ครับกวาดตาดูครับเจอปกติในส่วนของ9ตรงกลางนะครับหลัก10ก็รู้สึกท้อครับเห็นแบบนี้ก็หวั่นๆนะว่าจะไม่ค่อยโอเคไม่เป็นไรเรามาดูกันในส่วนพิเศษก่อนนะครับแล้วก็ผิดพลาดในส่วนของปกติแล้วก็ที่เหลือก็ยังเข้าอยู่นะครับที่พอจะยิ้มออกก็คือเห็น0ครับ วางดิ่ง0มาให้อย่างนี้นะครับซึ่งผมจับคู่สูตรอย่างนี้ก็น่าจะยิ้มอยู่แต่ผมดันจับ1กับ2ครับเพราะฉะนั้น0ไม่มีเห็นอยู่แล้วนะครับสำหรับ1กับ2ก็ไม่เป็นไรนะครับมองนี่อันนี้กวาดตามองก่อนนะโอเคพิเศษครับมาวัดกันดูทีละตัวเลย34016ครับ34016มี30ให้เห็นนะครับในส่วนของหลัก มงคลหลักๆที่ผมมองนะครับเลขนี้ต้องมาอะไรแบบนี้นะครับก็จะมี3กับ0ให้เห็นอยู่นะครับ แต่ก็จับคู่อะไรให้เราไม่ได้เลยนะครับ มีที่มาก่อน1ก็คือ วิ่งนะครับวิ่งมาก่อน1นะครับในส่วนของวิ่งล่างคราวนี้ปกติครับ5 9 0นะครับก็เช่นเคยครับ เช่นเคยก็คือมี0ครับไม่เห็นแล้วก็มี5ครับมาแล้วนะครับมานะครับมาครบนะครับเหมือนจะครบนะครับสำหรับเลขมงคลหลักผมมาจะมาครบอีกแล้วนะครับ และครับยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นครับ2 3ครับ2 3ยิ้มแป้นก่อนครับมีคนเฮครับอันนี้มีคนเฮครับต้องบอกก่อนนะครับแล้วก็รูด2ก็เฮครับนะครับ2332ครับกลับนิดหน่อยแต่รับไปเต็มๆครับกลับนิดหน่อยแต่รับไปเต็มๆ1เฮครับ1เฮ1เฮเมื่อตอนเย็น1เฮเลย ถัดมาครับ VIP ครับ VIP 0 6 0 0อีกแล้วครับ triple ครับแปลว่า3ครับซัดกันไปเต็ม3ดอก0 6 0และต่อด้วย72ครับที่ยังยิ้มออกเพราะว่า เข้าหมดนะครับมงคลหลักผมมาหมดทุกตัวย้ำอีกครั้งว่ามาหมดทุกตัวนะครับและ ต่อด้วย72ครับไม่จบแต่เพียงเท่านี้เต็มเต็มแบบไม่ต้องยั้งครับ เต็มเต็มแบบไม่ต้องยั้งตามด้วยรูด2ก็วิน เฮกันอีกดอก272ผมบอกเลยว่าวันนี้ ที่ผ่านมาวันที่8 สนั่นจริงเรียกว่าสนั่นเลยครับรับกันชนิดที่เมามันกันเลยทีเดียว ส่วนในส่วนของ3ตัวครับ ไม่มีให้เห็นนะครับไม่ค่อยเฉียดเลยด้วยซ้ำนะครับก็ผิดพลาด3ตัวขออภัยด้วยนะครับแล้วก็เช่นอย่างเคยเหมือนเมื่อวานที่ผมเขียนนะครับมีทั้งติดตามsorry ครับมีทั้งติดตามผ่านทาง Facebook นะครับแล้วก็ติดตามผ่านทาง LINE กลุ่มนะครับได้นะผมมีอยู่นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับโอเคครับก่อนหน้านี้ก่อนที่จะจบไปครับเหมือนเดิมครับผมอยากฝากคำย้ำเตือนสำหรับคนที่ดูอยู่แล้วก็เข้าใจดีแต่ส่วนคนที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะครับอยากจะบอกว่าผมไม่มีการแจกสูตรนะครับแล้วก็ไม่มีการคิดคำนวณโชว์ผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงคิดว่าผม เล่นตลกให้ดูก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกๆตัวเลขของผมเป็นตัวเลขที่ผมคิดขึ้นมาเองครับผมเพราะฉะนั้นฝากกดติดตามครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ครับ และ มาครับที่ทุกคนรอคอยวิเคราะห์เลขมงคลของวันนี้วันที่29ครับ วิเคราะห์ เลข มงคลครับ ฮานอยครับประจำวันที่29ครับเดือน7ครับ2565ได้หัวเราะได้ยิ้มกันแล้วครับมาติดๆกันอีกแล้วนะครับก็เข้าน่าจะเข้างวดที่3เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วขอให้งวดที่4ติดๆมาอีกทีครับ ติดๆผมเคยทำสูงสุด10งวดมาแล้วนะครับแล้วก็ ผมประชาสัมพันธ์นิดนึงก่อนว่าผมไม่มั่นใจว่าตั้งแต่เดือนหน้าผมอาจจะหยุด ให้นะครับหยุดเลขให้ของตัวเลขมงคลฮานอยนะครับแล้วไปให้ในกลุ่มโดยการผมจะแคปหน้าจอเพราะว่า ก่อนหน้านี้ครับผมป่วยแล้วผมรู้สึกว่าผมต้องลุกขึ้นมาทำอะครับอยากจะให้เลขอะครับผ่านทาง YouTube เพราะว่าคนติดตาม YouTube เยอะ เยอะมากก็เลยคิดว่า ต้องลุกขึ้นมาทำคราวนี้มันรู้สึกว่า เราอยากจะพักอะไรอย่างเงี้ยครับคราวนี้ก็เลยมองว่า เราลองมาทำในกลุ่มแทนเป็นแคปเนี่ยแคปหน้าจอเอาแล้วก็ลงไปนะครับแล้วผมค่อยไปอัดในวันที่เป็นลาวอย่างเดียวเพราะว่าลาวอย่างเดียวเนี่ยมันยังเขาเรียกไง วันเว้นวันได้นะครับพักบ้างนะครับแล้วก็ให้บ้างอย่างเงี้ยผมก็เลยมองว่า อาจจะมีการเบรกนะครับในส่วน ของฮานอย นะครับก็ถ้าเป็นไปได้ ติดตามผมได้ในทางกลุ่มด้วยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะแล้วก็ผมยังให้ทุกวันถ้าเกิดเป็นลักษณะของการที่ แคปหน้าจอนะครับส่วนคลิปส่วนลิงก์ต่างๆนะครับเอาได้ที่ใต้คลิปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ให้ถ้ายังหาไม่เจอก็พิมพ์ถามมาเลยนะครับเดี๋ยวผมคอมเมนต์ให้ส่วนตัวให้ได้เลยนะครับโอเคครับมงคลหลักครับมาแล้วครับ0356ครับและผมให้เลขเน่าโดดครับเพราะมองว่า0มาเพราะฉะนั้นผมโดดไป8ครับ8ครับ8ครับผมและมงคลที่ผมจะมาประกบหรือวิ่งลูดนั่นเองผมมองเป็น2ครับ ยังคง2อยู่นะครับ ผมว่ายังสวยอยู่และโดดมา9ครับ และโดดมา9ครับ เพราะฉะนั้นวิ่ง ลูดนะครับหรือ19ประตูก็ได้นะครับนั่นคือ2กับ9ครับ ตรงตามวันที่ไปเลยด้วยนะครับเหลือบเห็นพอดีนะ ใช้ทั้งหมด3นอยครับเหมือนเดิมครับ นอยพิเศษนอยปกติและนอย VIP ครับ3ตัวที่ทุกคนบางคนรอขอร้องขอครับ2 1 9ครับกับ7 7 9ยัดเบิ้ลไปให้เห็นเลยครับ7 7 9ครับโอเค ตามนี้ครับนี่คือวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยครับประจำวันที่29ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญบอกต่อเป็นสะพานบุญถ้าอยากกดติดตามอยากดูผมไปเรื่อยๆก็เข้ามาพูดคุยในกลุ่มได้ครับและผมยังคงเหมือนเดิมคือมีกลุ่ม ทั้งมีเพจ Facebook นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกลุ่ม LINE นะครับให้ติดตาม นะครับเผื่อ เดือนหน้าผมอาจจะ เบรกในส่วนของฮานอยที่จะทำเป็นคลิป ก็เป็นได้นะครับโอเคครับยังไงก็ตามครับ ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้ เฮง เฮง ปังปังครับผม วันนี้ สวัสดีครับ